หมอบอกว่าต้องใช้ยามุ่งเป้า แล้วบัตรทองจะครอบคลุมไหม แน่นอนว่าก่อนที่จะใช้ยามุ่งเป้าได้เนี่ยจะต้องมีการตรวจสอบยีนที่จำเพาะเจาะจงกันก่อน ข้อมูลจากสถาบันมะเร็งแห่งชาติ มะเร็งปอดประมาณ 40%มียีนเป้าหมาย ส่วนมะเร็งเต้านมประมาณอีก 20%มียีน HER2 positive และถ้าไม่มียีนเป้าหมายก็ไม่สามารถใช้ยามุ่งเป้าได้ ทีนี้เจ้าสิทธิ์บัตรทองเองเนี่ยก็ครอบคลุมยามุ่งเป้าเพียงบางตัวเท่านั้น ยกตัวอย่างยามุ่งเป้าที่อยู่ในบัญชียาหลักแห่งชาติ อย่างเช่น ทราซูซูแมบใช้ในการรักษามะเร็งเต้านมอย่าง HER2 positive อิมาทินิบสำหรับมะเร็งเม็ดเลือดขาวและมะเร็งเนื้อเยื่อทางเดินอาหารหรือ GIST เออโรทินิบสำหรับมะเร็งปอดชนิดเซลล์ไม่เล็กหรือ non small cell lung ซึ่งถ้าเป็นยาใหม่ก็ต้องรอประเมินจากสปสช ยาใหม่ต้องผ่านการประเมินทั้งประสิทธิภาพ ความปลอดภัย และความคุ้มค่า แน่นอนสิ่งที่สำคัญคือการมีทางเลือกและการเตรียมพร้อม สรุปแล้วสิทธิ์บัตรทองเองครอบคลุมยามุ่งเป้าเพียงบางตัวอาจไม่ใช่ทุกตัว และสิ่งที่ต้องการชวนให้ทุกคนมาคิดกันคือ 1. เราเข้าใจสิทธิ์ที่ตัวเราเองมีเนี่ยแค่ไหน 2. เรามีการเตรียมพร้อมสำหรับทางเลือกอื่นเพิ่มเติมไหม เพราะฉะนั้นการวางแผนการเงินเรื่องสุขภาพจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ หลายคนเข้าใจผิดว่า ฉันมีรายได้น้อย ไม่จำเป็นต้องวางแผนการเงินหรอก หรือในขณะที่บางคนที่มีรายได้ค่อนข้างมาก ก็คิดว่าการวางแผนการเงินก็ไม่เห็นจะจำเป็น มีเงินมากมายเหลือเฟือ ต้องบอกก่อนว่าการวางแผนการเงินเป็นเรื่องที่จำเป็นสำหรับทุกคน ลองคอมเมนต์มาแชร์ประสบการณ์กันได้นะคะ ข้อมูลนี้เพื่อการศึกษาเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำทางการจากแพทย์ กรุณาปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเพื่อวางแผนการรักษาที่เหมาะสมกับแต่ละบุคคลนะคะ เพราะบุญสัมพันธ์จึงได้พบเจอและดูแลกัน